สวัสดีครับ ไปแล้ว ไม่บาย อ่า now ไปสิ
แม็กอะ
ใช่ already แล้ว
จริงๆ
อ่าใช่
อืม
คน
บิดบอส
บอส
บิดบอส
ไม่ไม่ไม่ I ask you เอ่อ
อืมอ๋อ
ไปแล้วโอ้ไม่บาย
ไปแล้วนู่น
ไปแล้วอ๋อโอ้ ว้าว
โอ้ต้องให้ very good ถ่ายลูกหลานมาว่าถ่ายดี
ว้าว
เออซื้อไหมซื้อก็ซื้อ โอ้ยถ่ายไหนด้วย ไปน้ำมาเดี๋ยว
ว้าว
อืมเนาะอะไรของมันไม่ไม่ฟิตมาก่อนเลย ก่อนต้องรบอ่ารบมันตายรบไม่ไม่เอาไม่ไม่รู้นะ น้ำ ถ้าไม่มีคลื่นลอยกูน้ำใส ยิงกันซุบซับซุบซับ
บอลเอาไปเจ๊ไว้ นี่ปลารับเลยนะ นั่นอย่างเป็นที่เลยตัวบนตัวเล็กกัน อย่างน้ำน้ำเลยนะตัวนั้น
เองนะนะขอตังตัว เราตัวเล็กแต่มากินเองแต่ตัวเย่เราใกล้
ก้อยว่า ก้อยว่าน่ากินข้าววันไปกินปลาด้วยวะ
ห้าดาวปืนมาไปยิงมันก็ได้ ตั้งแต่ปืนตั้งแต่ปืนนี่กับปืนค่ายเลยนะ
ทางทาง ติดยิงกลางห้างเลย
นะตรงจุกหัวหน้า
อืม ไม่ไม่ไม่ไปดิเหรอแต่มันต้องเห็นเยอะๆ
ก็วันนั้นเนี่ยนั่นแหละตรงเนี้ย
มันจะเยอะๆเยอะๆนะ
ครับ
เป็นอย่างชอบล่ะ ได้กันได้ต่อตรงนี้
ฝั่งสองเบฝั่งสองทางเบนี่ฝั่งสองตรงนี้
ไอ้กุ้งคือก็หายกุ้ง
ไม่ไม่ได้ขึ้นฝั่งปู
ไอ้พุทไอ้พุทครั้งนี่เหรอ
ไม่ขึ้นฝั่งปู
ไอ้มันจะมันยุ่งแบบนี้มันออกไปอยู่พักนึงมันออกไปตั้งแต่ตอนที่
เป็นเป็นคนเนี่ยคนมาไหว้ลบเลย เดี๋ยวก็ไม่ร้อน
แต่
ไอ้นี่เหรอ
มันไม่ได้แบบ มันบอก
ครับ
อ๋อเนี่ย
แต่รัสเซียที่เมื่อวานมามา
ว่าเยี่ยมโบเลยนะอะไร
น้ำใส่ดีแล้ว
ช่วงมัน
ใส่เจียวเลยแต่ว่า
จะไปทางไหนไปนี่เหรอ
ตอนกี่ทุ่มไหม
มันไปนอนกับรัสเซียก่อน มันนอนรัสเซียคืนนึง
แม่แอบน้ำใส่เจียวเลย
ใช่มันกลับมาใช่ไหมมาตอนตอนนี้มาจะ
เฮ้ย
ตอนมาจะกลับบ้านมันบอกมาว่ามันนั่นจะไปส่งอะไรเสียแกบอกว่าซ่อแล้วอาจจะนอนบ้านสิเจ
ตอนนั้นน่ะน้ำก็ตก ร้องไป
บอกว่าไกลวะ
หิวน้ำ หิวน้ำ
น้ำตก
แล้วมันกลับมากลับมาเดี๋ยวได้เด็ก
ใจเราว่าขอจะว่าขอแม่ ขอขอขอเห็น
นั่นแหละพอเราลืมทำบ้านนะ นั่นแน่มันไปส่งไอ้ไอ้รัสเซียแล้ว
พอเราพูดเก็ต
ไป
ไม่ไปจบเกอรี่เอ็น มีกระปูนะโพลิสล็อก
โอเคกาลีอ๋ออ๋อใช่ใช่กาลีฟู
กาลี
อืมโอเค
Like this first ใช่ไหม
อืม
little bit
อืม
and you one turn
อืม
two up not too much
อืม
นิดหน่อย
ใช่
ใช่ไหมนิดหน่อย edit ปึ๊บ front first
อืม
อืม first like this first ใช่ไหม and you do
อืม อ่า
อืม sit here อ่า like this
อ่า
อืมอ่า
ตายแล้ว
ได้แล้ว
อ๋อโอเค
แล้วทีนี้พูดเลย when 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 the take off ใช่ไหม when you smoke with off หมุน
อืมอ่า
อืมหมุน strong
อืม
when when the off like this ใช่ไหม
อ่า
อ่า when you smoke off like this อ่ะ
อ่า
หมุน
อ่า
อ่า strong แล้วเห็นไหม
อ่า โอเคใช่
อ่า ใช่ return จุด
ชื่ออะไร
องุ่น
อาอุ่นอ่าภาษาจีน葡萄葡萄
อืม ปูเท้าต้องไปล้างก่อนว้าว
ใช่ With you.
ไม่ช่วย ไม่ช่วย เอาปล่อยปล่อยปล่อย หมดแรงเหรอ
ไอ้ตัวนี้ขึ้นคอไอ้ตัวนี้โอ้
นั่งมันเก่งส้มไหมเส้นเป็นไงเก่งส้ม
อืม
อันนี้ปลาเชื่ออะไร
ปลาเก๋า ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
อืม
อ๋อ เก๋า
เก๋าดอกแดง
เก๋าเก๋าแดง อันนี้ปลาแฮด อยู่ที่ไหน
อืม
แฮดอยู่ที่ไหน
อะไรนะ
ปลาแฮด แฮด
อ๋อนี่นี่แกงส้ม
อ๋อ
Not spicy today สิล่ะ
โอเค spicy ได้โอเค
ได้เหรอ
อร่อยมาก
มึงไม่หั่นเลยอ่ะ
ไม่ไปหาอีก
เออ เราทำแล้วทำไม่เสร็จเลย หั่นใหญ่ก็ผ่าครึ่งได้แล้ว
ได้ไหมคันใช่ไหม
มันไม่คันหรอก
ไม่คันมันไม่คันโซนไม่คันถ้าคันในเรียบร้อยโรงพยาบาลนั่นแหละ
เออ โอเคโอเค โอเค
ไม่ล้างก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยล้างเหมือนนั่นเลย
หั่นก่อนค่อยล้างก็ได้ นี่เอาออกไปนะตรงกลางเอาออกไปเลย เออตัดออกไปเลยเออ เอออ่า เพื่อนกูน่ารักอย่างเงี้ยทำกับข้าวมีนั่นเลยกูว่าทำไมเมียติดใจ นะ
ผมเคยกินด้วย
<laughs>
ปลามันขึ้นแบบนี้ ลองดู
ดูชัดเลย
กี้พรุ่งนี้
อันนี้ อันนี้ชื่ออะไร
ชน
ชนอ่ากันส้ม
แกงส้ม
อ่า
พรุ่งนี้จะให้พี่ไปรับหรือว่าพี่จะเอาเรือออกไปเลย
ชน อ่า
ไม่แต่เดี๋ยวมันเนี่ยเดี๋ยวนั้นมันมาเอาหมดแล้วไง
กินได้ไหม No
ตอนไม่ได้ตอน
ก็เดี๋ยวนั้น
ไม่ได้
นี้ไม่ได้
เรือเดี๋ยวเราออกไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อหนาวเหรอได้
ใช่ ใช่
ไอ้เป๊กโชนนี่กินตอนนี้ได้เหรอ
ได้ครับ
เออ
ลิ้นน้อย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 
ขนาดใบอันนั้นมันยังกินได้เลย
น้อยน้อยน้อยอ๋อ too big
<laughs> มันลามกับใบลาแล้วเอง
ตัดท่อนนี่ตัดท่อน
ลิ้นน้อยใช่
เออ
อ่า
กิ้วข้าวสิกิ้ว
อร่อย
อร่อย
กิ้วข้าวสิ
เซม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 ใบเขียว
กิ้วข้าวสิ
ไปคิวคิว
รสเซล
ไปคิวคิว
Same like a live before you eat.
ว้าว โอ้ beautiful สวย
ต้องใช้เย็นหนู
โอ้
อ๋อย่า
โอ้ใช่ไหมโอ
ใช่
้
อ่า ใส่หม้อเหล็กนะหม้อที่ฟานอย่าไปใส่หม้อข้าวหมูนะ ข้าวหมูว่าวุ้งได้ถ้ามันไม่หุ้งดีอะ หม้ออ่า
เบ๊ หม้อนี้ได้ไหม
หม้อข้าวหมูหรือเปล่า สายของมันไหมอะ
Nothing nothing
นะ
สีขาว
อืม
ขอไอ้สี ขาวอ่ะ
good good อืม
อันใหม่เหรอ
Eat for
ใช่ไหมอันนั้นอันใหม่ไหม
น้ำพริก you know น้ำพริก
น้ำพริกใช่น้ำพริก
อ่า น้ำพริก
น้ำพริกแผ่ <laughs> อร่อย
อย่าอร่อย ไม่ไม่ชวนมา ฮะ ไม่ไม่ชวนมา
เออกูดว่าสิละ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มานะ
ดีมาก
นี่มากระบี่ที่วันนี้
อืม
พรุ่งนี้มา โอเคไปเจอกันอะไรแหละ ไหนอ่ะไหนไหนอ่ะ
Đó là đập phố của ấy.
Fly flying โอ้โหโอ้โห
โอ้
นี่
มุนหลานหัวมือเนี่ยในเกมนะ แบบไหน
เอาในเกมในเกมมันน้อยในเกมวะ
ในในใน ในเกมก็ร้อยอะแบบพอของจริงก็ไม่ใช่มีนี่แบบนี้
เออ
Surf Master
น้ำอยู่ยังครับ โอเค
อร่อย
อร่อยมากอร่อย
ไหน มันเป็นอะไรนะ
ฮะ
มันเป็นอะไรนะ
อะไร
เปรี้ยวมายัง
เปรี้ยวมาแล้ว
เค็มมา
เค็มไม่ค่อยออกนะ
เค็มไม่ค่อยหรอ ออกได้เกินนิดนึงจบ
อันนี้
ใช่ไหมมันออกเปรี้ยวมาแล้วแต่ถ้าไม่มีเค็มอีกนิดนึง
อืม
อันนี้ไม่เอา
อืมเดี๋ยว等一下
อ๋อ
อร่อย
โอ้ ว้าว
เดี๋ยว
อร่อยมาก
เนี่ยไอ้พี่จริงอ่ะ
Right?
จริง
โอ้ใช่ใช่ with you first ใช่ไหมว้าว
เจน มีข้าว
เจ๊เจ๊เราคอยดีกันมาโลกดีกว่า
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อย โอ้อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยโอ้
อร่อยมาก
อีมาน้องมาเดี๋ยวไม่ทันมา
เออพี่มา
ไม่เอา
เอาอีกนึงเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
เตียนอีเตียนเตียน
มาแต่ยาก
โอเค โอเค เผ็ดไหมแกงส้ม original
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยมาก
ฝีมือแป๊กแล้วก็สุดยอด
มันโล่ง
สี่ห้าวันนี้ถ้าจะไปก่อนไม่ได้แป๊กคือว่า พายุจะเข้าอีกแล้ว
ไม่ไม่พี่เรือพรุ่งนี้ลากเรือไปเข้าอู่ ลากเรือเข้าอู่ พรุ่งนี้โบ๊ทไปแล้วนะศิลา
ไปไหน
โบ๊ท go to fix อะ
Come here.